สวัสดีค่ะวันเจอกันเช่นเคยนะคะ เพิ่งถักเสร็จแล้วก็ ชอบมันสวยงามดีก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะเผื่อท่านใดจะถักไว้ใช้เองหรือจะไปต่อยอดวันนี้มาทำกุหลาบม้วนกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะวันนี้เราจะใช้ไหม ตัวนี้นะคะไหมคอตตอนตัวนี้แล้วก็ใช้เข็มเบอร์1กับเบอร์2นะคะเราใช้เข็มเบอร์1ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็โซ่ 2 3ตอนแรกไม่ต้องนับมันนะคะ แล้วก็ลงมาที่หลักเดิมค่ะหลักที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ F แล้วก็มาโซ่3 1 2 3ค่ะ แล้วก็ถักลงไปตรงรูนี้นะคะ แล้วก็ รวบแล้วก็1 2 3ถักลงไป แล้วก็รวบ เราจะทำอย่างนี้ค่ะจนกว่าเราจะได้ขนาดที่เราพอใจ อย่างตัวนี้15กลีบตัวนี้20กลีบแล้วแต่ความยาวที่เราพอใจค่ะ วันนี้เราจะทำ15กลีบเนาะ แล้วมาดูกันค่ะว่าแถวที่2จะเป็นยังไงถักไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้ครบ15แบบนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ ขึ้นโซ่อีก3ค่ะ2 3 4ขึ้นโซ่4ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับ ก็มาถักเนี่ยค่ะ ถักวนกลับอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ไปแถวต่อไปค่ะ แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็แถวต่อไป แล้วก็โซ่1แล้วก็แถวต่อไปค่ะเนี่ยค่ะเหนียวไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะ สุดแถวนะคะ ค่อยมาดูกันนะคะ พอเราถักถึงแถวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาขึ้นโซ่1แล้วก็พลิกงานค่ะแล้วก็ถัก X ลงไปตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มตอกดอกนะคะแล้วก็ ถัก F ค่ะ F ในรูนี้นะคะรูที่เราทำ โซ่1ทิ้งไว้เนี่ย แล้วก็ F 1 F 2 F 3 F 4 F 5 F 6นะคะ 6 ครั้งแล้วก็ลงไปตรงรูนี้ค่ะ รูที่เรา ทำ ไอ้นั่นไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็ X มาค่ะ แล้วก็ แถวถัดไปมันจะมีที่เราทำโซ่ไว้ก็คือโซ่1แล้วก็ ธรรมดานะคะก็คือไม่ได้นั่น แล้วก็จะคล้องคือ x ตรงนี้แล้วก็ แถวถัดไปอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ6ครั้ง1 F 6ครั้งนะคะ2 3 4 5 6แล้วก็ลงตรงรูนี้ค่ะรูนี้นะคะ ที่เราไม่ได้เพิ่มโซ่แต่ว่ามันจะเป็นขาที่เราจะไป อีกแถวหนึ่งอะค่ะแล้วก็ x ธรรมดา เราจะถัก อย่างเงี้ย6 6 F 6 F เนี่ยค่ะ4ครั้งนะคะเราก็มาดูกันนะ พอเราได้ครบ4ครั้งแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำ F 1ครั้ง F 2ครั้ง นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มพัน ไหม2ครั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ1 2ครั้งที่1ครั้งที่2 1 2แล้วก็มา F ธรรมดา นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ลงเหมือนเดิมค่ะก็คือรูนี้ เสร็จแล้วก็ไป รูถัดไปก็ที่ทำขาไว้นะคะ F1 F2 แล้วก็พัน2ครั้งครั้งที่1พัน2ครั้งครั้งที่2แล้วก็มาธรรมดา1 2แล้วก็ ลงตรง ขาที่เราทำเราจะทำอย่างเงี้ย5กลีบนะคะแล้วก็มาดูกันเนาะ พอเราถักครบ5กลีบแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะเหลือ ที่เหลือนี้ก็คือทีนี้เรามาเพิ่มจาก6เป็น7นะคะก็คือเหมือนเดิมค่ะแต่เพิ่มแค่ F1 F2 เพิ่มพัน2ครั้งเนี่ยค่ะ1ครั้ง ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็มา1 F 2 F เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลงไป มันก็จะได้7กลีบเนาะก็คือ F 2ครั้ง แล้วก็พัน2ครั้ง3ครั้งแล้วก็ F 2มันก็จะได้เท่ากับ7นะคะนี่ค่ะ F 1 F 2แล้วก็พัน2ครั้งครั้งที่1พัน2ครั้งครั้งที่2พัน2ครั้งครั้งที่3แล้วก็ F 2ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะได้เท่ากับ7กลีบเนาะแล้วก็ลงตรง นี้ค่ะเหมือนเดิม เราจะทำไปถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็มาดูกันเนาะ พอเราถักถึงแถวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะนี่ก็คือแถวอีกแถวหนึ่งเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ1 2 F 1พันสองครั้ง1ครั้ง พันสองครั้งครั้งที่2พันสองครั้งครั้งที่3นะคะ แล้วก็มา F 1 2อันนี้แถวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราก็มา1 2 3แล้วก็ลงตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะถัก วนกลับนะคะแต่ว่าความยาวของดอกเนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะ ชอบ ความยาวขนาดไหน อย่างเราเพิ่มได้ค่ะอย่างอันนี้20อันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบดอกเล็กดอกใหญ่สามารถเพิ่มได้นะคะวิธีม้วนก็แล้วแต่ว่าใครจะม้วนแบบไหนอย่างสมมติอันนี้15กลีบนะคะ นี่จะม้วนทางอีกด้านหนึ่งที่เรา ด้านมันจะมีด้าน สองด้านนี้ลองม้วนทางนี้มันก็จะเป็นสองแบบนะคะ สมมติเราม้วนเนาะเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่ม กลีบ ได้เลยเองเลยค่ะ เราอยากได้กลีบใหญ่แล้วก็เพิ่มเป็น8เป็น9หรือเป็น10ได้ไอ้ตัวกลีบนี้ค่ะเราสามารถ แต่ง ให้มันใหญ่ขึ้นมาได้นะคะทีนี้พอเรา ถักเสร็จแล้วเรานึกเราถักกลับมาค่ะ x เรื่อยๆ x 2ครั้งในรูเดิมอะค่ะ x พอปัดไปก็ x 2รูใหม่ก็ x 2 x จนกว่าจะจบแถวนะคะ พอเราถักถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะพอแถวสุดท้าย เราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ มันก็จะ ได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเอาไว้พัน ตัดไหมเอาไว้เย็บให้ยาวๆหน่อยนะคะถ้าตัดไหม วิธีพันแล้วก็ นี่จะพันเอาข้างที่แบบข้างที่เราไม่ได้ ข้างที่ ข้างอีกมันจะมีสองด้านเนาะด้านที่เรา ไม่ได้ถักอะค่ะมันจะมีด้านนี้กับด้านนี้นะเอาอีกด้านหนึ่งขึ้น หรือบางท่านจะเอาด้านที่เราถักก็ได้ค่ะมันจะมีสองด้านเนาะอันนี้คือด้านที่เราถักนะคะมันก็จะต่างกัน มันก็จะเป็นกลีบอันนี้คือกลีบธรรมดาเนาะ มันก็จะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนจะกลีบ อย่างนี้นะคะหรือว่ากลีบ แบบนี้ ถ้ากลีบแบบนี้มันจะงานมันจะงอนๆขึ้นมาแล้วมันจะดู สวยงามนะคะ คิดว่านะเพราะว่า ชอบถักชอบพัน อีกด้านหนึ่งอะค่ะด้านที่เราไม่ได้อันนั้นเนี่ยมันก็จะ ชิ้นงานมันก็จะแบบ งอนๆนะคะ ด้านนี้จะสวยกว่าเนาะเห็นไหมคะมันก็จะเป็นชิ้นงานที่แบบ งอนๆสวยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เราสามารถปรับ ได้และถ้าเราชอบ กลีบเยอะๆเราก็จะเพิ่มจำนวนกลีบได้ค่ะอย่างขึ้นอันนี้15อันนี้20เราก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ เราจะถักเป็น กิฟเป็น ตกแต่งเป็นกิฟเป็นที่มัดผมเป็นอะไร สามารถทำได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบ ทำเป็นกิฟหรือเป็นอะไรแล้วก็ถ้าให้ชิ้นงาน เนี้ยบแล้วก็ดีขึ้นก็คือวิธีก็คือใช้ตัวหนีบเนี่ยค่ะ หนีบเพื่อให้ชิ้นงานมัน ละเอียดแล้วก็สวยงามขึ้นนะคะตัวหนีบ ถ้าไม่มีตัวหนีบก็ใช้ตัวรีดผมของเราเนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆเนี่ย เอามารีดเพื่อให้ชิ้นงานมัน สวยงามได้อีกนะคะก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็คราวหน้าก็มาเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ